สวัสดีท่านโคนวันนี้นะคะเราก็จะมาลิ้นครอบครัวกันนะคะคนนี้คือเจนาโมสะะวยๆนะคะ <c oughs> ตาแหลก็เจนาโมไอ้จ๊ะก็คือแม่นะคะตอนนี้พวกเรายังไม่มีลูกฉันคือพ่อนะคะไปกันเถอะไปนะคะไปไหนดีไปสร้างบ้านไหมไปบ้าน จากบาโอเคขึ้เลยอุ้ยอุ้ยจะช่วแล้วจบอกได้บ่าหมกัแฟลิทกคนต้องไปดูช่องนี้นะทุกคนช่องเจค่ะที่สวยแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเจน้ำมนต์ด้วยนะคะจับเจตั้งบ้านอะไรดีบ้านอะไรไม่้ว่า โอ้ยเย้เข้าไปกันเอารถเข้ามาจากตรงนี้ก่อนสิอ๋อลืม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 เดี๋ยวเป็นคนอันขโมยรถหนาะอุ้ยแป้นสวยขโมยอะไรอะตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งมาแล้วซ่ามาแล้วฟ้าอย่าเพิ่งล็อกประตูนะจ๊ะโอเคเป็นสีบ้านได้ยังโอเค พักปคบตูเสียงไไหนเ้าังเาอเดียวทท่าข้ามางติดไว้ก่อนนะคะบอกเลยว่าวันนี้สรุปสนามมากอีกมาเดี๋ยวฉันทำงอนก่อนแล้วกัน

อะไรป็นภูมิใจยืนตรงเคารพองค์ชาด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษ <c oughs> อะไรอันนั้นท้องันอันนั้นท้องฉันอย่าออกไปอยากเราไม่เล่นสนแอบกันเถอะลองหาเช่อให้เจอสิ ียยักหน่อไปไหนกันดีล้อไปเที่ยวโอเคไปเที่ยวไปเที่ยวทะเลปะโอเคได้เลยเราต้องไปเตรียมของก่อนลืมเออลืมลืมมีของแป๊บนึง่งโอเคเตรียมของเสร็จแล้วเดี๋ยวเรไปข้างล่างก่อน โอ้ยกดไม่ได้อไไของใจอย่างนี้่าจะนั่งข้างหลังหนูโ่างข้งหลังนูอยโอ๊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 อ๊ยกอ น,นะ้อเบาหนักไม่เหมือนพาลินนะที่พาลินหัวฟาดพื้นตอนนั้นมาเปินดนำหัวฟาดพื้นใช่ใช่มาจ้ามาจ้นะาไม่ต้องกลัวนะดีที่รักผมขับดีแน่นอนเฮ้ยไ, <laughs> ไม่ต้องกลัวที่รักไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเห็นหัวฟาดเหมือนพาลินนะไม่ใช่ได้รอผมขับรถเก่งมากเลยนะไปฝึกมาตั้งกันสองปีเต็มนะ่ะ ทำไมกล้างมันขางเลยไม่รู้เหมือนกันตรงมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักตาลดลงน้ำแล้วมาลงมาไม่ทำอ้าว ม่พีค้าอยู่นั่นะเอ้าทุกคนคะเกิดเรื่องแล้วค่ะตอนนี้เราบอกล่มอีกแล้วนะคะของเจ